ครับผมเด็กชายชนัญญรงค์พันธ์มัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งเลขที่สิบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา นันทชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งเลขที่สิบเก้าค่ะ
พวกเราคู่ที่ห้าวันนี้จะมาสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยโปรแกรม จี เอส พี
ขั้นตอนแรกสร้างจุดขึ้นมาสองจุด จากนั้นระบุชื่อให้เป็นจุด A และจุด B สร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี จากนั้นคลิกที่จุด A และเส้น กดไปที่เมนูการสร้าง เลือกเส้นตั้งฉาก เมื่อเสร็จแล้วคลิกที่จุด B และเส้น กดไปที่เมนูการสร้าง เลือกเส้นตั้งฉาก จากนั้นคลิกที่จุด A และเส้น กดไปที่เมนูการสร้าง เลือกวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมี คลิกที่จุด B และเส้น กดไปที่เมนูการสร้าง เลือกวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมี จากนั้นนำจุดมาวางที่จุดตัดของเส้นตั้งฉากกับวงกลมทั้งสองจุด และระบุชื่อให้เป็นจุด C และจุด D จากนั้นทำการซ่อนเส้นตั้งฉากและวงกลม สร้างส่วนของเส้นตรงให้ครบทุกจุด ใส่สีให้มีความสวยงาม เสร็จแล้วให้ตรวจสอบว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ถูกต้องหรือไม่ โดยการเช็คความยาวและมุม